สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft versus Zombie นะครับ นี่คือเกม Minecraft
何？お前はもう死んでいる。
นี่คือเกม Minecraft ใช่ มันคือ Minecraft แต่เดี๋ยวนะ ผู้สร้างได้เปลี่ยนโลก Minecraft เป็น Plants versus Zombie นี่มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ซึ่งเป็นเกมแนวเก่า แต่เอามาทำแบบนี้ รู้สึกมันน่าสนใจขึ้นมาเลยแฮะ เกม Minecraft เปลี่ยนเป็นแนว Plants versus Zombie นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่เขาแนะนำมานะฮะทุกคน เราก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ ฟังเสียงนิดนึงฮะ อุ้ย เฮ้ย เออเงินคือขี้เหรอ <laughs> ถ้าเป็น Plants versus Zombie นะฮะ ก็จะเป็นดวงอาทิตย์นะฮะทุกคน แต่อันนี้มันเป็นขี้เหรอ <laughs> เฮ้ย หน้าตาเหมือนขี้ฮะทุกคน เฮ้ย มีซอมบี้ออกมานะทุกคน ค่อนข้างน่าสนใจแฮะ เฮ้ย ปืนเป็นอันนี้เหรอ ปืนก็เป็นเครื่องยิงธนูนะฮะทุกคน ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะฮะว่ามันจะเหมือนในคลิปหรือเปล่านะฮะทุกคน สำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์นะฮะ ถ้างั้นเราก็เข้าไปเริ่มเกมละกันนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า The Joy ไว้ใต้คอมเมนต์เราไปกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผม อยากจะสนับสนุนก็ทำได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ มันจะช่วยให้คนอื่นเห็นคลิปวิดีโอของผมได้เยอะขึ้นนะครับ หรือใครอยากเลี้ยงกาแฟร้อนๆผมก็ได้นะครับ ที่ระบบสมาชิกด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะฮะ เข้ามาในเกมนะฮะ หน้าโหลดก็ตามหน้าปกเลยนะฮะทุกคน อ่า เรากดเข้าไปดูแล้วกันนะฮะ เข้ามาในเกมนะ เราก็มาอยู่ในห้องนี้นะฮะทุกคน มีให้เรากดเริ่มด้วยนะ กดที่ดับนะฮะ โอ้ โอเคนะฮะ เริ่มมานะ เขาก็มาอธิบายให้เรานะทุกคน ก็เป็นชาวบ้านนะฮะ มาคุยกับเรานะฮะทุกคน
เฮ้เพื่อนบ้านไม่เจอกันนาน เป็นเวลานานแล้วที่ฉันไม่ได้เจอคุณ ประสบการณ์ของคุณกับการคุมกำเนิดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณเกือบลืมทุกอย่างใช่ไหม ขอรีวิวหน่อยได้ไหม โอเคลุยเลย
อ่ะโอเคนะ เข้ามาในเกมนะครับ เขาก็จะสอนเราเล่นนะ อ่ะ เครื่องยิงธนูของเรานะ ต้องใช้ขี้หนึ่งร้อยอันนะทุกคน <laughs> ห้าสิบ คนเป็นเตาเผาฮะ เตาเผาก็น่าจะสร้างขี้หรือเปล่าทุกคน มันน่าจะไม่ใช่ขี้นะทุกคน เป็นถ่านหรือเปล่า แต่ว่าเป็นถ่านสีแดงเหรอ ไม่แน่ใจฮะทุกคน เขาให้เราซื้ออันนี้นะครับทุกคน พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อ๋อ น่าจะเป็นที่บังนะทุกคน อ่า ใช่แล้วฮะ เป็นที่บังฮะ เออ ซอมบี้ตัวนี้ก็ใส่หมวกเหล็กนะฮะทุกคน ก็เลยตายยากนะฮะ ใส่ปืนสองอันแล้วกันนะฮะทุกคน โอเค วิธีเล่นก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกับ Plants versus. Zombie เลยนะฮะทุกคน แต่ว่าเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างกลายเป็นของ Minecraft นะฮะทุกคน โอเค ตรงนี้เขาให้เราขุดทิ้งนะฮะ โอเค ขุดให้หมดนะฮะทุกคน
เฮ้เพื่อนบ้าน คุณได้รับแขวนของมัน ฉันไม่ได้พูดอะไร แต่คุณได้ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อ่า ซอมบี้เหล่านั้นกำลังตามล่าคุณอีกครั้ง เพื่อนบ้าน ใช้ทักษะของคุณเพื่อเอาชนะพวกเขา
อันนี้ก็น่าจะเป็นด่านหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ลองมาเล่นกันนะฮะ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เตาเผานะฮะ เพื่อสร้างถ่านนะ ถ่านหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นถ่านนะฮะทุกคน แต่สีมันเป็นสีแดง เดี๋ยวด่านแรกก็น่าจะง่ายนะฮะทุกคน ผมก็จะใส่ตัวนี้แล้วกันนะฮะ เป็นระเบิดนะฮะ
A few moments later.
Hello guys. โอเค โห แถวนี้คือซอมบี้ใส่หมวกนะฮะทุกคน ใส่หมวกก็น่าจะอึดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมต้องใส่ที่กลางบางนะฮะทุกคน โอเค ตรงนี้แล้วกัน ก็จะซื้อปืนสองอันนะฮะ โอเค โอเค หมวกตกแล้วนะฮะ อืม เอา มีเงินด้วยเหรอทุกคน <laughs> มีเงินด้วยฮะ
สวัสดีฉันคือซอมบี้ฉันจะไปกินสมอง <laughs> ฮิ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 
Surprise, motherfucker.
Nice.
คน ตอนนี้ซอมบี้ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้เป็นเงินสีแดงเหรอ เท่ากับ ห้าสิบ นะฮะทุกคน เอ้า กดผิดอีกแล้ว <laughs> ซ้อนทับได้ปะ ไม่ได้นะฮะ หมดยัง ยังมีอีกนะฮะทุกคน ยังมีอีก โอเค ด่านแรกค่อนข้างที่จะง่ายนะครับทุกคน โอเค หมวกตกแล้วนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ดรอปเงินแล้วก็แผนที่นะฮะทุกคน เรามาดูกันว่าแผนที่คืออะไรนะครับ เฮ้อ ทำไมแผนที่มันกระจอกขนาดนี้วะทุกคน เหมือนเด็กอนุบาลวาดออกมาเลยนะฮะ
นี่ดูเหมือนแผนที่ขุมทรัพย์ หากเราทำตามแผนที่ขุมทรัพย์นี้ บางทีเราอาจพบสิ่งมหัศจรรย์ คุณคิดว่าอะไรถูกฝังไว้ที่ส่วนท้ายของแผนที่นี้ อาจจะเป็นทางเข้าเกนโซเกียว โอ้ ฉันพร้อม แล้วที่จะพบกับทอฮูเวฟักมาค้นหากันโดยไม่มีเหตุผลพิเศษเลย
แน่ใจเหรอ นี่คือแผนที่สมบัติ <laughs> ง่ายขนาดนี้เลยเหรอทุกคน แค่เดินตรงไปแล้วก็ข้ามสะพานแล้วก็ถึงละ <laughs> เฮ้ย โอ้โห
นี่แหละจุดหมายปลายทาง เดี๋ยวนะทางเข้าอยู่ที่ไหน ไปเกนโซเกียว เราจะพบมันต่อไป โดยคราวของฉัน ดูเหมือนว่าจะมีซอมบี้อยู่ที่นี่ด้วย ด้วยความกรุณาของฉัน คุณจะเป็นคนทำมันให้เสร็จ โอ้ใช่แล้ว เหมืองของเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และเป็นเวลากลางคืน ดังนั้นจึงไม่มีพลังงานสำหรับเครื่องกำเนิดพลังงานที่จะสร้างพลังงานอีกต่อไป พึ่งพาเฟอร์นิสของคุณเพื่อเอาชีวิตรอดในคืนนี้
ด่านสองก็เป็นด่านกลางคืนเลยนะครับทุกคน เหมือนเดิมนะฮะเราก็จะใส่เตาเผานะฮะทุกคน ข้างบนก็จะขึ้นว่าวันที่หนึ่งนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าคือด่านหนึ่งหรือว่าวันที่หนึ่งนะครับ โอเคซอมบี้มาแล้วนะฮะมาแถวสุดท้ายนะครับผมก็จะวางระเบิดไว้นะ บุ้มตอนระเบิดก็คือโทรศัพท์จะสั่นเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าใน Minecraft มันมีระเบิดตัวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค ซอมบี้เริ่มเยอะแล้วฮะ ผมก็จะซื้อเครื่องยิงธนูแล้วกันนะฮะ โอเค แถวสองก็มีซอมบี้ใส่หมวกนะฮะ
อืมรสชาติเหมือนขี้เลยนะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรอฮะ อยากรู้จังเลย
โอเค ซอมบี้รอบสุดท้ายก็น่าจะออกมาแล้วฮะ โอเค มาแล้วฮะ โอเค ตายยัง ตายยัง ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว ตายยัง อ่า มีไอเทมใหม่นะครับ เป็นไอเทม เอ่อ กล่องอะไรสักอย่างนะฮะ
คือเพื่อนเก่าของเรา Small Dispenser ทักทายเพื่อนตัวน้อยของเรา เครื่องใจขนาดเล็กไม่จำเป็นต้องวางมีผู้เขาสามารถยิงสโนว์บอลระยะสั้นและเป็นอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับกลางคืน ใช้มันให้ดี
คุณคือ
ฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาพูดด้วยฮะ โห
ว้าว แม่มดป่า ปรากฏตัว แล้ว
ขอโทษนะ คุณเป็นใครและมาที่นี่ได้อย่างไร
เราพบแผนที่ขุมทรัพย์แล้ว ดังนั้นเราจะไปทุกที่ที่บอกให้เราไป
อืม เข้าใจแล้ว คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม นั่นคือซอมบี้และอันเดดจำนวนมาก เริ่มปรากฏขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ช่วยฉันทำให้พวกเขาพักผ่อน
ไม่มีปัญหาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันและสตีฟ
โอเคฮะ เมื่อกี้เราก็น่าจะผ่านด่านแรกนะฮะ มันมีทั้งหมด สิบเอ็ด ด่านนะฮะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นด่านพิเศษนะฮะ เป็นด่าน E นะครับ โอเคสำหรับคลิปแนะนำคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะฮะ เรามาดูกันว่าด่านสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน